สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 22 กันยายนนะวันพฤหัสนะครับพบกันได้ทุกวันสำหรับแนวทางหวยฮานอยกับช่องแอดมินแทนนะครับผม เด่น 3 แถววันนี้นะครับ แถวแรกครับ 21 มากับ 7589 อันนี้คือปกตินะครับ แถวที่ 2 ครับพิเศษครับ 13 มากับ 8472 นะครับ แถวที่ 3 VIP 64 มากับ 2537 ดึงเด่นวันนี้นะ เด่นไปที่แถวแรกเลยนะครับ 21 ครับ มากับตัวที่ชนมี 7 นะครับ 8 เนาะ 3 ครับแล้วก็ 5 2 มา 21 ครับ 27 นะ 28 23 25 นะครับ 17 นะครับ 18 13 15 หลักร้อยนะครับ 7 8 3 5 9 ใช่ไหม 4 2 หลักร้อย 4 ครับ 421 ครับ 427 428 423 425 นะครับ 417 ครับ 418 413 415 นะครับผม เน้นไปที่ 2 นะเน้น 2 ก็มี 21 นะครับ 27 23 เน้นพี่น้องไปนะครับ 421 นะครับ 427 แล้วก็ 423 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันพฤหัสที่ 22 วันนี้ระวังเบิ้ลไว้นิดนะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเบิ้ล 22 นะครับฮานอยมาเบิ้ลไม่แปลกครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ